สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับเราจะมาแคมปิ้งข้างบ้าน
เฮ้ย
อับดุลมาป่วนอีกแล้วครับ น้องวินครับ
น้องอับดุล
ฉายาอับดุลครับ
เฮ้ย
เสกอับดุลเข้าร่างทีเดียว ไม่ยอมเปลี่ยนเลยครับ ไม่ยอมออกจากร่างเลยครับ <laughs> อับดุลเข้าสิงร่างแล้วครับ ครับ ดูก่อนครับ
เฮ้ย
ดูก่อนครับ วันนี้เราจะมาดู สถานที่แคมปิ้งข้างบ้านครับ
ข้างบ้านหนูครับข้างบ้าน
ครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีการทำกิจกรรม
อับดุลข้างบ้าน น้องอับ ดุล
เรียกอะไรจุดตะเกียงเจ้าพายุนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ใกล้มืดแล้วครับใกล้มืดแล้วจุดตะเกียงรอเลยครับ
จุดตะเกียงรอเลยนะครับ
สักครู่ครับ ครับเดี๋ยวเรามาจุดตะเกียงกันสักครู่นะครับมาชมขั้นตอนนะครับ ครับคุณผู้ชมก็จุดติดแล้วครับตอนนี้ให้แสงสว่างแล้วครับ ใกล้มืดแล้วครับเราก็จุดตะเกียงไว้รอเลยครับ เดี๋ยวสักครู่มาทำกิจกรรมกันต่อนะครับ ฟินไหมครับน้องวินครับ
จริงครับ
โอ้โห ฟินมากครับแคมปิ้งข้างบ้านนี่ครับ
เดี๋ยวให้ดูข้างในครับ
<laughs> นั่งเล่นตรงนั้นก็ได้ครับลูก โอ้เอาบรรยากาศครับบรรยากาศครับ
บรรยากาศเหมือนจะฝนตกครับ
ไปแคมปิ้งที่ไหนไม่ได้ก็นี่แหละครับบรรยากาศข้างบ้าน
ฝนตกครับวันนี้
เป็นป่าโลกดีครับฉากหลังเป็นป่าครับ <laughs> โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้ โอ้โอ้โอ้
กิจกรรมต่อไปเราจะทำอะไรดีครับน้องวินเรามาดริปกาแฟไหม โอเคครับเดี๋ยวสักครู่มาพบกิจกรรมดริปกาแฟ
เอาครับ
ครับ ครับมาถึงขั้นตอนดริปกาแฟครับ ตอนนี้เราก็ชั่งตวงวัดกาแฟน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดริปกาแฟชิวๆอยู่ที่แคมปิ้งของเราครับมาชิวๆกันเลยกินกาแฟเย็นชิวๆเลยครับบรรยากาศแบบนี้ครับ
ไหนอะ มีน้องอาปูมาด้วยนะ
สักครู่นะครับ
เฮ้ย โอ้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 แอปเปิลป้าป้า ปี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  น้ำอาปูแหละ ตูจะทำนี้ มาชี้ดูครับ
Drip on ice ครับวันนี้ drip on ice กันเลย
เฮ้ย
โอ้แต่แคมปิ้งวันนี้มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ
มีน้องอับดุลนะ
ทั้งเสียง มอไซค์ทั้งเสียงสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับ
นี่ก็เสียงน้องอับดุลด้วยนะ
อับดุลด้วยครับอับดุลปวดแคมป์อีกแล้วครับ
น้องอับดุล ขอไก่
ครับตอนนี้ก็ drip เสร็จแล้วนะครับ ดริปกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวสักครู่เรามาชมกันครับแม่จะเป็นยังไงรสชาติ
ขอละค่ะ
จะอธิบายให้ฟังครับสักครู่นะครับ
อาฝา เอางูไก่จ้า
อ้าวอับดุลถอยก่อนครับอย่ามาแคะจมูกให้ท่านผู้ชมดู <laughs> เนี่ยอับดุลสายฮาถอยก่อนครับ ถอย แล้วให้คุณผู้ชมดูกาแฟดริปก่อนนะครับ นี่กาแฟดริปอย่าจับครับว้ากาแฟดริป
เย็นครับ แล้วมัน
drip on ice ครับมันเย็นครับ drip on ice หอมเปล่า
ครับทำเหมือนเล่นจีครับ
หอม เหมือนลิ้นจี่เลยโอ้โห เดี๋ยว อันนี้แก้วนะครับ
เจ้านะ
นี่ต้อง
น่ากินนะ
วน swirl swirl แบบนี้ก่อนครับ วนแล้วก็มาเทใส่แก้วนี
เฮ้เล่ ย
เดี๋ยวมันหก
ว้าว นี่สบายสบายว้าว ใส่ใส่ หมดเลย โอ้มันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่ง
ว้าวดูครับคุณผู้ชม โอ้แคมปิ้งวันนี้แคมปิ้งกาแฟ
แต่ว่ามันดำเหมือนน้ำโคกอะ
แคมปิ้งกับกาแฟ drip ด้วยครับ มันไม่ใช่น้ำโค้กครับ
เหมือนน้ำโคก
<laughs> อย่าไปกินนะครับตาแข็งทั้งคืนนะครับ นี่กิจกรรมดริปกาแฟ on ice ครับ
อร่อยมาก
แล้วเรามาชิมกันดูครับ
ก็เอ๋ยก็ไก่ โอ้ย น้องเอง
อร่อยมากครับ กินให้หมดเลยครับคืนนี้ไม่ต้องนอนนะครับ
ทำไมอะครับ
พ่อกินกาแฟไงครับพ่อนอนไม่หลับแน่นอน พูดเล่นนะครับจริงๆ จริงๆ
หนูค่ะ
สำหรับผมเวลากินกาแฟก็ ไม่ค่อยมีผลครับก็นอนหลับเหมือนเดิมครับอันนั้นกาแฟเป็นกาแฟอาราบิก้า ซึ่งมันเปอร์เซ็นต์คาเฟอีนน้อยครับ ก็ จะมีผลต่อการนอนหลับไม่เยอะครับสำหรับตัวผมนะครับ แต่สำหรับคนอื่น ก็แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนครับ บางคนก็ไม่หลับเลยอย่างผมไม่หลับเหมือนเดิมครับ
เด็กก็เหมือนกันเด็ก ก็เหมือนกัน ถ้าจบรีวิวแล้ว ป้าทำอะไร ป้าทำอะไร
นี่ครับแคมปิ้งของเรา ย้ายกล้องนิดนึงอาดุลถอยก่อนครับ เอากอไก่มาท่องด้วย ถอยสิลูก
แป๊บ อีกตรงนี้ก็ไก่
นี่ไปดูก่อนไปดูก่อนไปนั่งเล่นตรงนู้นครับ
วิเอาเพื่ออายุมาป่วนอีกแล้ว
ดุลมาป่วนคลิปอีกแล้วครับ
เอาปูป่วนเข้าฟ้า
มาดูบรรยากาศมานั่งเล่นกันนะครับ
ถ้าข้างในอ่ะมันมีผีนะ ข้างในมันไม่มีผีมันเป็นปลามันจะมีตะเกียงค่ะ ขอให้ดูกัน
นั่งชิวกันครับน้องมินอย่าไปเล่นครับพ่อเปิดกล้องไหมครับมา
เฮ้ยโอ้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 
จิบกาแฟ on ice ครับ drip on ice หอมๆแหม
มีอ้วนหน่อย
ชมบรรยากาศแสงตะเกียงด้วยครับ ยอดแล้วครับ
ว้าว
แคมปิ้งข้างบ้านครับไม่เหงา <laughs> แคมปิ้งนี้ไม่เหงาครับน้องวินครับ
นี่แต่
อ๋อน้องวินเอาหนังสือมาอ่านด้วยใช่ไหมครับ โอ้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
เดี๋ยวไปเขียนหนังสือก่อนนะเดี๋ยวออกมาแป๊บ
โอเคโอเค
เดี๋ยวดูเขียนหนังสือก่อน
ครับ
เดี๋ยวออกมานะ มาดูดิ อ้าว
กิจกรรมอะไร เราจะหาทำอะไรต่อไปดีครับคุณผู้ชม คิดไม่ออกครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
เอา ว่าดีกินกระเทีย
ครับ ไม่มีอะไรทำครับตอนนี้ครับก็มาดูอับดุลเล่นกันก่อนครับ อับดุล
เอ้ย
อับดุล
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อันนั้นคืออะไร นู่นนู่นให้แสงอยู่นู่นคืออะไร ดังๆผู้ชมจะได้ยิน โอเคครับถูกต้องครับ <laughs> อับดุลมาเลยเล่นอับดุลให้ดูครับ
เล่นไหมครับ
ชิวๆครับชมบรรยากาศชิวๆไปเรื่อยๆครับเวลานี้ครับก็ น้องวินถอยครับไปนั่งที่เดิม
อยากเล่นกับน้องอับดุล
นี่นั่งตรงนี้
กินว่าแม่ กินอะไร น้องอะไรกินน้อง
อับดุลมานั่งนี่แล้ว
น้องถือเอามา
แม่ถือเลยแม่ถือเลยพ่อเปิดวิดีโอไว้อยู่
นี่ชิวๆครับ
ถอยมาอย่าไปใกล้มาก ผู้ชมมองไม่เห็นครับ
เดี๋ยวหนูก็ต้องไปล้างมือเหรอ
ใช่ครับแล้วก็อย่าไปกินในเต็นท์นะครับเดี๋ยวมดไปขึ้น
ผู้ชมอยากกินอะไร
กินอะไรไหมครับ คุณผู้ชมต้องอยากกินแน่นอนเลยน้องบิน โอ้เห็นว่ากินขนมปังไม่เห็นด้วย บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ครับ
แต่ว่ามันมีน้ำตาล แต่ว่าส้มโอ
ชมแสงตะเกียง สุดยอดแล้วครับ
ได้แล้ว
ข้างบ้านเราครับสุดยอดแล้วครับ
หวาน
อับดุลพ่อเห็นอะไรแดงๆไปดูสิ
ฮะ
เห็นอะไรแดงๆนู่นไปดู มานี่มานี่
ไม่
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อจะถือกล้องไปดูด้วย ไป อับดุล ไปยกกล้องไปด้วยคุณผู้ชมจะดูด้วย
ว่า
ไม่มีอะไรครับมันเป็น
ท่านผู้ชมเห็นไหม
นี่
อะไร
มาดู มาหยิบเอาเร็ว โอ้ อับดุลครับ นั่นอะไร เฮ้ยไปดูสิไปหยิบมาเร็วเร็ว
ไปหยิบมาหน่อย
มายืนหยิบตรงนี้ลูก
ไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวนี่พ่อส่องนี่ไม่อยู่
วิมันมาจากไหนอะ
เฮ้ยไม่รู้ไปหยิบมาเร็วเร็ว
เอามาจากไหนดิ
เอาวางไว้ตรงนี้
ไหน
หยิบเอา
เอาวางไว้ไหนอะ
อะไรขนมปังเหรอ เอาไปหยิบเอา โอ้อับดุลเห็นเงาะครับ
วิเอามาจาก
อับดุลเล่นตลกอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย เงาะทำไมมาอยู่ต้นขี้เหล็กครับอับดุลครับ หมดยังมีอีกไหม ระวังมดกัดนะครับโอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้เงาะอยู่ต้นขี้เหล็กมียางมัดไว้ด้วยครับแหมธรรมชาติมากเนียนมากครับ <laughs> โอ
แต่ว่ามันมีเงาะอยู่ในถุงเลย
้ ก็แล้วอยู่ในถุงต่างหากครับเอาไปนั่งกินครับ
เยี่ยม โอ้มันมาได้ใหญ่
อับดุลงงครับ
อะไรนะ
อับดุลงงครับมาได้ไง
นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ
โอ้
เป็นพวง ที่หาแม่ครับแม่ดูเห็น
โอ้โห อับดุล เซอร์ไพรส์มากครับวิ่งไปบอกคุณแม่ครับ เห็นเงาะอยู่ต้นขี้เหล็กครับ <laughs> พ่อตั้ง <laughs> พ่อไปแกล้งไว้ครับเอาเงาะไปซ่อนไว้ที่ต้นขี้เหล็กครับ
ใครอ่ะ
<laughs> อับดุลเพิ่งรู้ครับ <laughs> เอาไปกินโชว์คุณผู้ชมครับไม่มีใครเห็นครับป่า
ใครอ่ะ
โอ้ เงาะมาได้ไงเนาะ ไปล้างมือยัง
ยังนะ
เอาครับครับเดี๋ยวมาชมกิจกรรมต่อไปครับสักครู่ครับ
ไปจะทำอะไรอ่ะ
น้องวินครับ น้องวินครับเราจะปิดคลิปไปแล้วนะครับไปเอาฟุตบอลมาเตะโชว์คุณผู้ชมหน่อยสิ ฟุตบอลอยู่ตรงยางรถยนต์ครับหลังเต็นท์อ่ะ เอาวันนี้ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ มาชมน้องวิน เตะฟุตบอลโชว์เล่นบอลโชว์ครับ <laughs> เฮ้ย มันจะมาชนกล้องนะครับไปเตะฝั่งนู้นข้างหน้ากล้องนู้นไป เลี้ยงตรงนู้นไปนู่น
มันก็จะโดน
โอ้ ระวังโดนกล้องนะครับ ครับ ก็เตะฟุตบอลกับเจ้ามอคค่าครับ <laughs> ครับอ่ะ ดูบรรยากาศครับ
อยากให้ดูน้องวินอยากให้ดูน้องอับดุลเล่นอ่ะ
ก็ จะปิดคลิปแล้วครับก็ ครับได้ครับ
อยากให้น้องอับดุลดูเล่นดินก็ได้
อ่ะบรรยากาศครับ
น้องอับดุลเล่นดิน
ก็จะได้ถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะครับก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ ติดตามรับชมจนจบครับ
ไม่เอา
ขอบคุณครับ น้องมินครับขอบคุณครับ
บ้านลูกครับ
ครับงั้นก็ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนจบครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย